บทที่สอง กฤษณะรู้สึกหงุดหงิดมากที่จิตของตัวเองถูกครอบด้วยความรู้สึกต่อรจนี เธอมีอิทธิพลรุนแรงต่อจิตใจของเขาเหลือเกิน เขาไม่เคยโกหกตัวเองเลย แต่นี่เขากำลังทำและคิดอะไร เขาจะกักตัวเธอไว้ที่ซีวิวเพื่องานของเขาหรือ เขาเดินออกไปข้างนอกรับอากาศยามเย็นที่กำลังสบาย ลมพัดอ่อนโยน กลิ่นดอกไม้รวยรินกรุ่นโอวน เธอจะชอบที่นี่ไหม ตัวเธอก็เหมือนดอกไม้ อ่อนโยน นุ่มนวลและหอมกรุ่น แต่แฝงด้วยความเข้มแข็งอยู่ภายใน เขาคิดถึงเธออย่างหม่นหมอง ทำไมนะ เขาต้องเกิดความรู้สึกมากมายป่านนี้ เขาเงยหน้ามองฟ้าแล้วเดินกลับเข้าบ้าน ถึงเวลาที่เขาต้องทำงานของเขาแล้ว รจนีบอกว่าเธอจะไปในตอนเช้า นั่นหมายถึงว่ามีเวลาไม่มากสำหรับความสำเร็จ เขาต้องโทรศัพท์ถึงพัดและโชคชัย แล้วออกคำสั่ง คิดแล้วเขาก็เอื้อมมือหยิบโทรศัพท์ ภายในห้องพักของรจนี เธอกำลังยืนเหม่อมองท้องทะเลเวิ้งว้างที่บ่อนฟากฟ้า มีดวงจันทร์ในคืนเพ็ญประดับ ริ้วคลื่นถูกฉาบทาด้วยแสงนวลระยับ เธอมองท้องทะเลขมุกขมัวด้วยความคิดร้อยแปด อดีต ปัจจุบัน อนาคต หลายสิ่งหลายอย่างพรั่งพรูออกมาจากกล่องความจำในสมองของเธอ
เธอปัดปล่อยผมจากขมับไปข้างหลัง สัญญาว่าจ้างร้องเพลงกับซีวิวนับเป็นความฝันที่สุดยอดของนักร้อง มันหมายถึงความสำเร็จทั้งทางสังคมที่จะนำไปสู่ความภาคภูมิเอกอุ ดังนั้นเมื่อมีคนเสนองานที่ซีวิว เธอจึงรีบตะครุบทันที โดยไม่เคยรู้เลยว่า เธอเข้าไปอยู่ในกระดานหมากรุกของกฤษณะ ศิวกร ใช่แล้วเขาเอง ทั้งเธอและศิวกรได้ก่อพันธนาการต่อกัน แม้เธอจะพยายามปลดพันธนาการนั้น แต่เขาไม่ยอม ทุกคนทุกแห่งจะมีเงามืดของเขามาคลุมความทรงจำของเธอ ลูก ความทรงจำอันเจ็บปวดของเธอ โทรศัพท์ทำให้รจนีสะดุ้งด้วยความประหลาดใจ ใครนะโทรมาดึกดื่นป่านนี้ หรือว่าเป็นศิวกร ตลอดสามปีที่ผ่านมา ศิวกรโทรหาเธอแทบทุกวัน จากส่วนต่างๆของโลกที่เขาไปถึง แม้เธอจะอยู่ที่ไหน เขาจะค้นจนเจอทุกครั้ง เธอไม่อยากรับโทรศัพท์ แต่ถึงอย่างไร เธอก็รับมันทุกครั้ง เธอก้าวไปอย่างโต๊ะเล็กข้างหัวเตียง แล้วคว้าหูโทรศัพท์ ฮัลโหล คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ผมเกือบวางหูอยู่แล้ว เสียงของกฤษณะแหบห้าว ฉันปกติดี แต่นี่มันเลยเที่ยงคืนแล้วนะ ไม่คิดหรือว่าฉันกำลังหลับ เธอตอบเขา ในใจรู้สึกโล่งสบาย คุณกำลังหลับหรือเปล่าล่ะ คุณโทรมาทำไมคะ ฉันคิดว่าเราคุยกันหมดแล้ว เธอตอบไม่ตรงคำถาม ผมอยากให้คุณเปลี่ยนใจ คุณจะช่วยเราไหม เขาเอ่ย ไม่ ฉันไม่ช่วย นี่ฉันก็กำลังจะไปแล้ว คุณไปหาเหยื่อล่อใหม่เถอะ แต่คุณเป็นเหยื่อเพียงชิ้นเดียวที่ศิวกรอยากกิน เขาไม่อ้อมค้อม ยอมแพ้เถอะ ฉันไม่เป็นเหยื่อ ยอมแพ้ทำไม สงครามเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงเขามุ่งมั่นก่อนวางหู รจนีลุกเดินเข้าไปในห้องน้ำ เธอเปิดตลับพลาสติกหยิบยานอนหลับสองเม็ดกลืนลงอย่างรวดเร็ว เธอไม่เคยกินยานอนหลับมาเกือบสองเดือนแล้ว แต่คืนนี้หงุดหงิดเกินกว่าจะหลับ เธอจึงต้องพึ่งมัน
เธอตั้งนาฬิกาปลุก สวมเสื้อคลุม แล้วสอดตัวเข้าใต้ผ้าห่ม ขยับตัวนั่งเอนหลังพิงหมอนหลับตา สูดหายใจลึกๆ พยายามผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน และทำใจให้ว่างเปล่า เธออยากให้สมองว่างเปล่า จะได้ไม่ฝันร้าย แต่เธอก็ยังมีความฝัน ฝันแรกของเธอรู้สึกเจ็บที่แขนเหมือนถูกเข็มแทง ก่อนที่ความมืดจะมาเยือน เธอหมดสติไปแล้ว ไหนบอกว่าเป็นยาระงับประสาทฤทธิ์อ่อน แกให้เธอมากไปหรือเปล่าวะ เสียงกระด้างอย่างโมโหของกฤษณะนี่นา แต่ไม่แปลกหรอกที่เขาจะมาอยู่ในความฝัน เพราะก่อนนอนเธอคิดถึงเขานี่นา ผมก็ให้ตามที่คุณบอกนั่นแหละ ใครจะไปรู้ว่า เธอกินยานอนหลับก่อนล่ะ เราเพิ่งพบมันในห้องน้ำ เสียงแก้ตัวของอีกคน ให้ตายเถอะ จะอันตรายหรือเปล่านะ ดูแลเธอให้ดี มีอะไรผิดปกติเรียกฉันทันที สักพักเธอจึงรู้สึกว่าเธอถูกอุ้ม กลิ่นนี้เป็นกลิ่นมาจากตัวกฤษณะแน่ เพราะเธอจำได้ในห้องแต่งตัว มันหอมสดชื่นดีจัง แขนที่กำลังโอบรัดเธอก็ดีเหลือเกิน อบอุ่นมั่นคงและนุ่มนวล เธอครางแสดงความพอใจอยู่ในลำคอ แล้วเบียดแก้มแนบกับหน้าอกกำยำ แขนแข็งแกร่งคู่นี้สามารถสกัดกั้นความฝันได้ แขนโอบรอบร่างเธอกระชับยิ่งขึ้น คุณปลอดภัยแล้วรจนี ตั้งแต่นี้ไปผมจะปกป้องคุณ เสียงนุ่มนวลของกฤษณะแผ่วริมหูของเธอ ขอบคุณ เธอพึมพำครึ่งหลับครึ่งตื่น ไม่รู้คุณจะขอบคุณผมเหมือนตอนนี้หรือเปล่า เมื่อคุณได้สติ เขาหัวเราะเบาๆ และเธอกำลังรู้สึกว่าถูกวางลงบนเบาะอ่อนนุ่ม แขนหายไปอย่างปุบปับ จนเธอพึมพำทักท้วง เขากุมมือเธอไว้มั่น ไม่เป็นไร ผมยังอยู่ที่นี่จนกว่าคุณจะตื่น หลับเถอะรจนี
เธอรู้สึกว่าเขาลูบเบาๆที่ขมับเธอ คุณจะไล่ความฝันไปใช่ไหมคะ ถ้าเป็นความต้องการของคุณ ใช่ เขาลูบต่ออย่างอ่อนโยน ค่ะ ฉันต้องการ เธอกระซิบ ผมจะไล่ความฝันให้ หลับเถอะรจนี เธอปล่อยตัวตามสบายตามที่เขาบอก แล้วเธอก็หลับ
กฤษณะปล่อยมือเธออย่างระมัดระวังก่อนลุกขึ้นยืน เธอดูโดดเดี่ยวเสียเหลือเกิน ผมสีดำแวววาวของเธอแผ่คลุมหมอนสีขาวจนยุ่งเหยิง ริมฝีปากสีชมพูของเธอเผยอเล็กน้อย เธอคงไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่กับเธอ เขารับปากจะปกป้องเธอ รับปากว่าจะขับไล่ความฝันที่เธอหวาดกลัว ความฝันอะไรกันนะ กฤษณะอยากรู้ขึ้นมาอย่างรุนแรงจนข่มใจไม่อยู่ เขาหยิบกระเป๋าเอกสาร เอาแฟ้มของรจนีออกมาอ่านอย่างละเอียด แล้วนอนเหยียดตัวอยู่บนเก้าอี้ข้างเตียง สิ่งแรกที่เธอเห็นเมื่อรู้สึกตัวคือ ดวงตาที่เย็นชาหรี่มองใบหน้าเธอ ดวงตาของกฤษณะ คุณ เธอลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็วจนหมุนคว้าง เขาเอื้อมมือมาจับไหล่เธอพยุงไว้ ใจเย็นๆ คุณตื่นพรวดพราดแบบนี้เสมอหรือ ไม่ คุณไม่ควร เธอมึนงง คิดอะไรไม่ออก รู้แต่ว่ามันผิดปกติ ที่กฤษณะเข้ามาอยู่ในห้องของเธอ เอนหลังดีกว่า อย่าพยายามคิดอะไรมาก เขาดันเธอมงนอนพูดพรึมๆ คุณมาทำอะไรในห้องฉัน อ่า แต่มันไม่ใช่ห้องของเธอ ในตาเธอเบิกโพลงเมื่อรู้ความจริง และพยายามจะลุกขึ้นนั่ง การเคลื่อนไหวถูกขัดขวางในฉับพลัน เมื่อมือของกฤษณะกดลงบนไหล่ของเธอ มันไม่ใช่ห้องของคุณ นี่เป็นห้องนอนของผม ในบ้านส่วนตัวบนชายหาด ห่างจากชีวิวประมาณหนึ่งกิโลเมตร คุณไม่ต้องกลัว คุณจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมรับรอง ห้องนอนคุณ หมายความว่า คุณลักพาตัวฉัน เธอพูดอย่างงงงวย ก็มันจำเป็น ผมต้องการตัวศิวกร เขาพยักหน้า ฉันไม่ยอมเป็นเหยื่อให้คุณ คุณจึงทำอย่างนี้ ใช่ ผมเสียใจด้วย เสียใจ ความโกรธวิ่งพล่านในสายเลือด คุณลักพาตัวฉันมาแล้วพูดว่าเสียใจหรือ บ้า ครับ แต่ตอนนี้ผมอยากให้คุณนอนต่อ เรื่องนี้เอาไว้ว่ากันทีหลังได้ มันจะเป็นผลดีกับคุณ คุณก็พูดง่าย เพราะเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคุณ แต่สำหรับฉันมันไม่ธรรมดา ดวงตาของเธอถลึงมองเขา อ๋อ คุณจะให้ฉันรู้สึกเป็นเกียรติหรือ ที่คุณลักพาตัวฉัน เธอดิ้นรนลุกขึ้น ปัดมือให้ออกห่างตัว ผมขอแนะนำให้คุณเข้าใจสถานการณ์ คุณควรทำใจให้สบาย เพราะคุณต้องอยู่ที่นี่ต่อไปจนกระทั่งศิวกรปรากฏตัว
ไม่มีทาง เธอลุกจากเตียงตั้งหน้าจะไปหาประตู แต่ขาเธอมันอ่อนปวกเปียก หัวหมุนติ้วเจ็บปวดรุนแรงจนเธอทรุดอวบคุกเข่าบนพื้นพรม จากนั้นเธอได้ยินเสียงสบถแผ่วเบาของเขามาพร้อมกับมือโอบประคอง ผมบอกคุณแล้วว่าคุณควรนอนพักบนเตียง คุณได้รับยาเกินขนาดไปหน่อย ยาอะไร เธอพึมพำ เราฉีดยาระงับประสาทให้คุณ และคุณกินยานอนหลับนั่นก่อน คุณไม่ควรกินเลย มันไม่ใช่กงการอะไรของคุณ เหรอ งั้นผมจะทำให้เป็นกงการของผมละนับตั้งแต่นี้ไป คำพูดเขาดูขุ่นเคือง ฉันจำเป็นต้องพึ่งยานอนหลับ ต่อไปไม่อีกแล้ว เขาอุ้มเธอมาวางบนเตียง แล้วห่มผ้าห่มให้ ทีนี้ฟังผมนะ คุณต้องอยู่ที่นี่ จะอยู่แบบแขกหรือนักโทษก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณ บ้านหลังนี้อยู่ชายหาดส่วนตัว มีคนคุ้มกันตลอด ส่วนทางซีวิวจะถูกหลอกว่าคุณทิ้งสัญญาไปอย่างกระทันหัน โดยย้ายเข้าสู่รังรักของเศรษฐีแถวชายหาด และไม่ช้าก็จะกลับเชียงใหม่พร้อมกับเขา แบบนี้ศิวกรมาแน่ เขาอธิบายให้รจนีฟัง ไม่นะ ฉันไม่ทำ ฉันจะหนีไป เสียงพูดเธออ้อแอ เปลือกตาหนักอึ้ง สายไปแล้ว คุณจะไม่มีวันหนีไปจากผม เสียงเอื้ออาทรแว่วๆมาแสนไกล รจนีเหม่อมองประตูอย่างเลื่อนลอย การเปลี่ยนแปลงฉับพลันจากความดุดันคุกคาม เป็นทางที่มีเสน่ห์เจืออารมณ์ขันทำให้เธองงอีกครั้ง ชายคนนี้มีบุคลิกกี่แบบกันนะ เธอสูดหายใจลึกแล้วหันไปทางห้องน้ำ หลังอาบน้ำเสร็จ เธอแต่งตัวด้วยกางเกงสแล็กสีขาว หลวมโผลงเพลง กับเสื้อสีเขียวอ่อนยาวถึงต้นขา รวบผมมุนเป็นมวยหลุมหลวม บัดนี้มันถึงเวลาที่เธอจะเผชิญหน้ากับกฤษณะ เธอเปิดประตูออกไปยังห้องรับแขก กฤษณะหันมาทำตระหนกเล็กน้อย ฉันไม่ตั้งใจทำให้คุณตกใจ เพียงแต่คิดว่าเราควรจะพูดกันให้รู้เรื่อง นั่งสิ เดี๋ยวผมจะจัดอาหารว่างให้คุณ โดยไม่รอให้เธอด้านกฤษณะเดินไปจัดอาหารที่เตรียมไว้ให้เธอ ฉันไม่หิว ฉันอยากคุย คุยเอาไว้ทีหลัง คุณต้องมีเรี่ยวแรงเสียก่อน เขายิ้มให้เธอ รจนีส่งสายตาขัดขืนเล็กน้อยก่อนทำตามคำสั่งเขา ดูคุณเหมือนไม่ได้นอนทั้งคืน เธอถาม ใช่ ผมไม่ได้นอนมาสองคืนแล้ว คุณคงกลัวฉันหนีละสิ เปล่าหรอก ผมเพียงอยากอยู่กับคุณใกล้ๆคุณ ถ้าหลับมันเหมือนอยู่ไกลจากคุณ เธอรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาฉับพลัน แต่เธอก็รีบระงับมันไว้ ฟังดูไม่น่าเชื่อสำหรับคนมีอาชีพอย่างคุณ หรือว่าคุณกลัวฉันตายแล้ว คุณจะเจอข้อหาฆ่าคนตาย เชื่อผมสิ ผมพูดอ้อมค้อมไม่เป็น ผมเป็นห่วงคุณจริงๆ ทุกอย่างผมจัดการได้หมด ยกเว้นเรื่องของคุณ ฉันไม่เข้าใจ ไอ้เรื่องลักพาตัวน่ะ ผมจัดการได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ เอ่อผมคิดว่าคุณคงเข้าใจ รจนีเหลือบสายตาขึ้นมองแวบหนึ่ง อาการสันเยือกวาบตลอดร่าง ดวงตาเขาเปี่ยมด้วยความเร่าร้อนรุนแรง เธอรู้สึกวูบวาบไปทั่วร่าง เธอจ้องมองอย่างงงงันไปที่เขา จนเขาเป็นฝ่ายหลบสายตาเธอ หลังอาหารว่างเขาชวนเธอเข้าห้องสมุด แล้วข้ามห้องมาประคองเธอลงจากเก้าอี้ เธอใจหายวาบเมื่อมือเขาคว้าข้อมือเธอ เธอเงยมองเขา ผมรู้สึกอย่างเดียวกับคุณ เขาพูดเคร่งขรึม ตอนนี้เราควรหลีกเลี่ยงการถูกเนื้อต้องตัวกันจะดีกว่า ห้องสมุดอยู่ทางซ้ายมือนั่น ดีเหมือนกัน เธอหลบสายตาแล้วเดินนำเขาไปตามที่เขาบอก เธอเลือกเก้าอี้สูง ส่วนเขานั่งบนพรมแทบเท้าเธอ โดยเอนหลังพิงโต๊ะ ผมต้องการคุณ เขามองหน้าเธอพลางเอ่ยอย่างนุ่มนวล ฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ ถ้าคุณจะพูดให้ผมปล่อยคุณไม่มีทาง คุณต้องรอจนกว่าศิวกรจะปรากฏตัว และที่สำคัญผมต้องการคุณ อันนี้สำคัญกว่าอีก การใช้คุณล่อศิวกรเป็นเรื่องเล็กน้อยเสียแล้ว ถึงไม่มีคุณเราก็จัดการเขาอยู่ดี เขามีโทษมากรู้ไหม ที่ผมยอมไม่ได้คือ เขาทำให้คุณมีความทุกข์แสนสาหัส และเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณที่ผม ต้องกำจัด กำจัด คุณหมายถึง เธอเบิกตากว้างด้วยความตระหนก ใช่ เขาจะตามรังควานชีวิตของเราไปตลอด ถ้าหากผมไม่ลงมือกำจัดสามีคนแรกของคุณ
คนแรก เธอทวนคำอย่างงงงัน ใช่ คนแรก ผมจะเป็นสามีคนต่อไป และคุณสุดท้ายของคุณ เขายิ้ม บ้า ไม่บ้าหรอก เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไป นั่นเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง แต่ก็แก้ได้ไม่ยากหรอก คุณคงล้อเล่น ผมไม่ได้เด็กหนุ่ม คงเป็นเรื่องน่าหัวเราะที่คนรุ่นผมจะเกิดตกหลุมรักอย่างแรงเหมือนวัยรุ่น แต่ผมเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขายกมือข้างซ้ายของเธอขึ้นจุมพิตเบาๆ สายตาสบสายตาเธอ ผมรักคุณเข้าแล้วรจนี รักอย่างสุดหัวใจ คุณจะหัวเราะผมก็ได้นะ ถ้าคุณต้องการ คุณพูดจริงหรือคะ เธอรู้สึกร้อนวูบวาบไปหมด ผมไม่เคยโกหก ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่แต่งงานอีก ไม่ตลอดกาล เธอเลียริมฝีปาก ผมจะไม่เร่งรัดคุณ จะรอจนกว่าคุณจะเปลี่ยนใจ ที่ผมพูดตอนนี้ เพราะผมคิดว่าพูดเปิดอกเสียก่อนจะดีกว่าว่า ผมตั้งใจจะแต่งงานกับคุณและรักคุณตลอดไป เขายิ้มหวานอย่างประหลาด ฉันไม่แต่งงานกับคุณและไม่รักคุณเด็ดขาด เธอส่ายหน้าสบตาเขาตรงๆ ผมไม่หวังให้คุณมารักผม นั่นมันมากเกินไป แต่ผมรู้นะ ว่าคุณก็ไม่รังเกียจผมหรอก เขาจูบมือเธอ ผมจะพยายามไปทีละน้อย ฉันจะไม่ยอมคุณ ฉันจะไม่ยอมนอนกับผู้ชายง่ายๆด้วย ผมรู้ดีว่าคุณไม่เคยยุ่งกับผู้ชายนับแต่หย่าจากศิวกร หยาบคายที่สอดรู้สอดเห็นชีวิตส่วนตัวของผู้หญิง ถ้าคุณอยากรู้เรื่องผมก็ได้นะ ผมจะให้แฟ้มประวัติของผมแก่คุณ อะไรนะ คุณดูไม่สนใจต่อการพูดอย่างเปิดอกของผม ผมไม่เคยพูดอย่างนี้กับผู้หญิงคนไหนเลยนะ น้ำเน่าชัดๆ ใช่ แม้แต่ผมเองก็ไม่อยากเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับผม ผมเคยคิดว่าผมจะอยู่ของผมไปเรื่อยๆ ทำงานและไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องอัศจรรย์สำหรับผม เขายกนิ้วแตะริมฝีปากของเธอแผ่วๆ จนเธอรู้สึกลำคอเกร็งจนปวดหนึบ ฉันไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่น คุณหาคนอื่นเถอะ เธอพูดเสียงแหบแห้ง แต่คุณคือคนเดียวที่ผมต้องการ ฉันจะทำให้คุณเจ็บปวด เลิกคิดเถอะ ฉันไม่อยากทำ ผมเต็มใจเสี่ยง เขาใช้นิ้วไล่เบาๆตรงริมฝีปากงามของเธอ ปากคุณสวย ผมชอบจัง ตอนคุณยิ้ม มันทำให้โลกสว่างไสว แต่คุณไม่ค่อยยิ้มเลย
ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม แล้วไปต่อกันในตอนหน้าได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ